อ่าวันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้วันนี้ วันนี้ช่องคิวมินเมอร์จะมาทำสลามลูกโป่งยักษ์
ว้าวสลามลูกโป่งยักษ์อ่ะเดี๋ยว รอดูนะคะ จะเป็นไหมจะเป็นลูกโป่งยักษ์ไหมอ่ะจับจับจับยกขึ้นยกขึ้นเบาๆนะคะ ช้าๆนะคะ ช้าๆน้องเมยช้าๆค่ะ
โอ้โห
ช้าๆนะคะโอ้โห
ใหญ่
หนึ่งสองสาม
ให้ได้แบบนี้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาไหมเอาไหม
อะไร
โอ้ยน้องเมยนี่ทำดีๆนะคะ น้องเมยเข้าใจไหมคะ
ว้า
สลามติดเต็มขาน้องเมยเลยตอนนี้ อ่ะโอเคได้ยังพี่คิว
โอเค
โอเค โอเค ลองใหม่รอบที่สองนะคะ อ่า มา น้องเมยถือเบาๆนะคะ
นวดแป้งพิซซ่า
อ่า น้องเมยเบาๆนะคะ ช้าๆค่ะ ช้าๆ น้องเมยช้าๆค่ะ ช้าๆหนึ่งสองสาม
เอาไปเอาไป
นี่ไง นี่ไงแม่
เฮ้ยลูกโป่ง อันนี้คือลูกโป่งนะคะ เฮ้ยเราจับลูกโป่งขึ้นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
เอ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งแม่ยกลูกโป่งขึ้นได้
อุ้ยนี่
เฮ้ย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 
นี่ทำไมมันยกได้อะ
เฮ้ยน้องเมยน้องเมยเป็นลูกโป่งเลยโอ้แตกแล้วเอาใหม่เอาใหม่รอบที่สามนะคะรอบที่สามเราทำมาสองรอบแล้วไม่เป็นลูกโป่งเลย
แต่เราทำมาหลายรอบแล้วแหละ
อ่าอันนี้
เราฝึกซ้อมหลายรอบแล้ว
เดี๋ยวก่อน เอามือออกหน่อย
เอามือออกอะไร เอ้า อ่ะนวดนวดนวด
ไม่ชอบทำแบบเนี้ย
นวดนวดนวดค่ะนวดนวดนวดมันฟินใช่ไหมลูก
เวลาได้ยินเสียง
โอ้โหน้องเมยน้องเมยน้องเมย
น้องเมยซื้อมา
มันฟินมันเสียงดังแตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอ่ะพอแล้ว
มาพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันจะแตก
พอแล้วนะคะ เดี๋ยว
เคยเห็นแต่เขาเล่น
รวมเข้ากัน เห็นแต่เขาเล่นวันนี้เราลองมาเล่นดู
แค่นี้แหละ
แต่ว่าก็มันก็ไม่ใหญ่
สมัยก่อนแม่ทำสลามให้คิวมิ้นนะคะ
แค่นี้แหละแม่
แต่ว่ามันไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าเรายังไม่มีช่อง
อ่ะเมยมิ้นมิ้นค่ะ อ่า ชัดเบาๆค่ะเบาๆน้องเมย
เรายังไม่มีช่องตอนนั้น
อ่าหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้
อะไรเนี่ย เอามารวมกันใหม่ค่ะโอ้ยน้องเมยนี่
แม่แม่แม่
ไหวไหมเนี่ย น้องเมยนี่
แม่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 เอามือออกหน่อย
ไหนอ่ะมา
อ่ะ เฮ้ยอย่าแป๊บนึง
โอ้โห พี่มิ้นทำอะไร ว้าวโอ้โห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 เบาๆค่ะเบาๆโอ้ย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 รุนแรงรุนแรง
คือแบบ
น้องเมยเป็นอะไรเนี่ยเอามา
น้องไม่ได้เป็นแบบนี้ นวดนวดนวด
เอาน้องเมยเป็นแบบนี้แต่ลูกเอานวดนวดนวด
พอแล้วพอแล้ว
อ่ะพอแล้วพอแล้วทีนี้พอแล้ว
ชอบจิ้มมาก
อ่ารอบนี้เอาให้ได้นะคะ เอาให้เป็นลูกโป่งใหญ่ๆน้องเมยดึงช้าๆนะลูกพี่มิ้นพี่มิ้นช้าๆนะคะช้าๆเอาใหม่เอาใหม่นั่นเอาใหม่เอาใหม่โอ้ยเอาใหม่ลูกเอาใหม่แม่บอกว่าช้าๆลูก
เมน อุ้ย เอาใหม่นวดนวดนวด
อ่านวดนวดนวดตอนนี้ลูกโป่งเราจะเน่าแล้วนะคะ ลูกโป่งของเราใกล้จะเน่าแล้วตอนนี้
พอแล้ว
ซื้อมากี่บาทก็ไม่รู้
เอามา เบาๆนะคะเบาๆช้าๆค่ะช้าๆทุกคนช้าๆนะคะ
หน้าน้องเมยไม่เบา
ช้าๆนะคะน้องเมยอ่ะหนึ่งสองสาม น้องเมยมั่วแล้วเนี่ย สนุกไหมคะ
อันหนึ่ง
น้องเมยชอบไหมคะ
เจ้า
อันนี้คืออะไรคะ
สลาม
โอ้ฉลามสีอะไรคะ
สลามสีเขียว
ภาษาอังกฤษว่าไงคะสีเขียว
สี เขียว
หนูกรีหนูเก่งมากค่ะปรบมือให้น้องเมยหน่อยค่ะ โอ้โหแล้วน้องเมยจะเล่นสลามอีกนะคะ
จ้ะ แบ่งกันเลย
อันนี้เล่นตามชอบเลยค่ะ เพราะตอนนี้เราฝึกทำลูกโป่งแล้วเป็นไหมคะ
ไม่ได้
นิดหน่อย
ว้ามีของเล่นมั่งพี่ได้เยอะสุดอ่ะ
ไม่เป็นเลย อ่ะแบ่งกันแบ่งน้องด้วย อ่ะ อ่าพอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ไปไป แล้วก่อน
อะไรลูก อะไรอีกอะไรอีก
เอามา เอาสลามมาเอาสลามมาให้หมดเลย
พี่คิวจะทำอะไร พี่คิวจะทำอะไรเดี๋ยวลองพี่คิวดูซิพี่คิวจะทำอะไร
ไม่จะเล่น น่ะ
อ่ะพี่คิวจะทำอะไรไหนดูซิ
แล้วกัน
ไหนพี่คิวจะทำอะไร
เลอะเมยอ่ะ ให้ก่อนลูกมือ
อืมค่ะ
เอามาก่อน
อ่ะพี่คิวจะทำให้ดูอ่ะน้องเมยมานั่งตรงนี้ค่ะ น้องเมยมานั่งตรงนี้อ่ะพี่คิวจะทำอะไรก็ไม่รู้
คิว
พี่คิวมีไอเดีย
จะปั้น จะทำวงกลม
ทำวงกลมอ่าทำวงกลมไหนมันเป็นแบบไหนลูกเอ้า
น้องหนาๆมันต้องมีข้าง
เอานี่ไงลูก เสียงตด
โอ้โหแบบ
พูดเลย
แม่ดูกลมมาก
แม่
โอ้พี่คิวจะทำวงกลม
แม่ดู แม่กลมมาก
โอ
กลม้ มากแม่
ว้า โอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
เอากลมกลม
กลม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 。